ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วสำหรับร้านนัทพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะ ฝากช่องทางติดต่อแม่ค้าค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ หรือเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า นะคะพี่ค่ะ ร้าน เก้าสิบแปด ร้านนัทพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ สแกนได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะทางร้านนัทนะคะพี่จัดส่งสินค้าระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทสำหรับพระเครื่องปกติ แต่ถ้าเป็นพระบูชานะคะพี่วัตถุมงคลนะที่เป็นชิ้นใหญ่กว่าปกตินะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะพี่ขาค่ะ แจ้งโปรโมชั่นนะคะ ปิดพระวันนี้นะคะ เป็นพระบูชาหรือพระองค์ใดก็ได้นะคะ ครบ หนึ่งพัน บาท รับเป็นพระกิ่งนะคะ รับเป็นพระกิ่งนะ พระกิ่ง พระกิ่งนี่เลยค่ะ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะ พี่ปีสามหกนะ ถ้าพี่ท่านใดปิดทันนะคะ โปรโมชั่นนะ แล้วก็นี่จ้ะหลวงปู่โตะจ้ะ ถ้าปิดทันนะจ๊ะพี่จ๋าเนี่ย ถ้าไม่ทันสองกล่องนี้นะ พี่ต้องเสียใจนะ ทางร้านจะมีวัตถุมงคลอันอื่น หรือพระองค์อื่นแถมให้พี่ไปเป็นพระของขวัญนะคะ พี่ขา เราจะสุ่มเลือกให้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะ ชมหลวงพ่อโสธรก่อนจ้ะ หลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะ พี่ค่ะ หน้าตักห้านิ้วค่ะ ชมรอบๆองค์พระนะคะ ค่ะ ด้านข้างองค์พระนะ ด้านหลังองค์พระนะคะ พี่ขา ค่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ พี่ค่ะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นดินไทยนะคะ พี่ เดี๋ยวแม่ค้าจะซูมให้เห็นชัดๆเลย นี่จ้ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ด้านหน้านะ ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ค่ะ พี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สำหรับหลวงองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ พี่ หนึ่งพันแปดร้อยจ้ะ ค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อย บาท เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยววัดขนาดให้ชมนะคะ พี่ วัดขนาดให้เลย รอสักครู่นะ ค่ะ แม่ค้าวัดขนาดก่อนนะคะ พี่ นี่ค่ะ ขนาดอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ห้า นิ้วจ้ะ ความสูงของหลวงพ่อนะคะ ค่ะ อยู่ที่ เก้า นิ้วจ้ะ จากฐานสุดท้ายนะคะ พี่ ก้นเป็นดินไทยนะคะ ชมอีกรอบนะแม่ค้าหมุนให้ชมรอบๆนะคะ พี่ขา อ่า ถ้ามันยังไงไม่ชัดเจนไปยังไง พี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมแม่ค้ามาได้นะคะ พี่ จ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะ แป๊บนึงนะแม่ค้าขอขยับกล้องหน่อย จ้ะพี่ นี่จ้า ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ พี่ แบบนี้เลยจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่ หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ พี่ พระสวยสมบูรณ์นะคะ พี่ พระผ่านการใช้งานมานะคะ พี่เป็นผิวหิ้งเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ ต่อไปนะคะ พี่ชมหลวงปู่ทวดนะ หลวงปู่ทวดนะคะ พี่พิมพ์นี้จะเป็นคล้ายๆองค์ลอยน้ำค่ะ พี่ขา แต่เป็นพระบูชานะคะ องค์ใหญ่นะคะ พี่มีน้ำหนักนะ พระน้ำหนักประมาณสองโลได้นะคะ จากที่แม่ค้าจับนะคะ พี่ค่ะ ค่ะ หน้าตักห้านิ้วเช่นกัน รอบๆองค์พระจะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ พี่ค่ะ สำหรับพ่อทวดของเรานะคะ พี่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ อย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่สวยงามแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้ทีหลังนะคะ ซูมไม่เห็นภาพชัดเจนว่าสวยสมบูรณ์จ้ะพี่ นี่จ้ะ ปางสมาธินะนั่งบนดอกบัวนะคะ พี่ ค่ะ จ้ะ สวยสมบูรณ์นะคะพี่ขาแม่ค้าจะห่ออย่างดีนะเวลาจัดส่งนะคะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะค่ะ เดี๋ยววัดขนาดให้นะคะพี่ขาจ้ะพระมีน้ำหนักดีนะคะพี่ ค่ะแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะขนาดที่ห้านิ้วส่วนสูงขององค์หลวงพ่อนะคะหลวงปู่ทวดนะอยู่ที่สิบนิ้วโดยประมาณนะคะพี่ขาฐานสุดท้ายสิบนิ้วโดยประมาณค่ะ จ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทเป็น หนึ่งพันหกร้อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะมาชมโปรโมชั่นของเราก่อนพี่ท่านใดทักไลน์มานะคะพี่หาต้องขออภัยนะแม่ค้ากำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะคะพี่มาชมองค์แรกก่อนค่ะองค์แรกนะคะพี่เป็น นี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ วัดเกตนะจ๊ะพี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้จ้ะ นะคะพี่ แบบนึงนะคะเห็นไหมคะซูมไม่เห็นชัดๆเลยจ้ะพี่ จ้ะ ขออภัยนะคะพี่มาใหม่เนาะกล้องมันไม่ชัดขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ เห็นคะชัดไหมคะวัดเกตองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ค่ะด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังองค์พระนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะองค์ที่หนึ่งนะต่อไปเป็นวัดเกตองค์ที่สองนะคะพี่องค์ที่สองนะแม่ค้าเน้นย้ำนะคะ องค์ที่สองนะคะพี่ขา พี่จำให้ได้ด้วยนะคะเวลาปิดพระแม่ค้านะองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะคะพี่สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นวัดเกตองค์ที่สามนะคะพี่องค์ที่สามนะ ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทค่ะพระโปรโมชั่นของเรานะคะซื้อครบสี่องค์นะคะ หนึ่งพัน บาทนะแถมพระของขวัญหนึ่งกล่องนะคะพี่ขาถ้าพี่ไม่ทันสองกล่องแรกนะแม่ค้าจะเลือกให้พี่เองนะ ค่ะนี่นะคะพี่สามร้อยบาทจ้ะองค์หนึ่งองค์สองสามผ่านไปนะคะวัดเกตต่อไปเป็นวัดระฆังค่ะวัดระฆังองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ อี พี ที่เก้าสิบเก้านะแม่ค้าพูดไวไปต้องขออภัยนะคะพี่ขาเวลาที่นัดขึ้นไลฟ์อยู่นะคะพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยถ้าข้อความมายังไม่ได้ตอบนะรอสักครู่นะคะพี่ถ้าไลฟ์เสร็จปุ๊บจะตอบปั๊บเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะสามร้อยบาทจ้าร้านนั้นนะคะพี่เป็นร้านเล็กๆเนาะ อาศัยพี่ๆนี่แหละค่ะทำมาหากินนะคะ ขออืมยังไงดีล่ะมีความได้รับความเมตตาจากพี่ๆนี่แหละค่ะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ร้านนัดถึงได้ค้าขายได้นะคะพี่ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้นัทนะคะขอบคุณมากๆเลย ค่ะอุดหนุนพระจากทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นดีนะจะรีบแจ้งเลยจ้ะพี่นี่องค์ละสามร้อยเช่นกันนะคะพี่ขาพี่ท่านใดบอกว่าชอบองค์ไหนแจ้งตำหนิขององค์พระกันมานะคะองค์นี้เป็นวัดระฆังองค์ที่สองนะคะพี่ อี พี ที่เก้าสิบเก้าเนาะค่ะหมดไปแล้วนะคะสมเด็จห้าองค์นะ อี พี นี้นะต่อไปนะคะพี่ชมปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะนี่ค่ะนี่นะคะพี่ด้านหลังฝังพลอยสองเม็ดนะคะพี่ขาอันนี้ค่ะ ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะองค์สีชมพูนะคะหรือสีนาคนะคะมี number เป็นเลขสามนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ้ะสามร้อยจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยบางครั้งแม่ค้าพูดเร็วไปนะคะไม่ชัดเจนยังไงนะคะขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์กันได้ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้นะคะพี่ อ๋อขออภัยค่ะพี่แป๊บนึงนะคะ ผิดไปค่ะนี่ชุดโปรโมชั่นต้องขออภัยค่ะพี่ต้องเป็นเหรียญนี้ค่ะขออภัยนะคะพี่ค่ะค่ะสามร้อยบาทจ้ะขออภัยนะจ๊ะพี่ขออภัยอย่างสูงเลยสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะพี่ท่านใดทราบนะคะพี่สองหน้านะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกัน อี พี นี้ อี พี เก้าสิบเก้านะคะแม่ค้าอัดไว้นะพอดีนะจะเดินทางไปกรุงเทพนะคะหาหมอนะคะพี่นี่ค่ะต่อไปนะคะเป็นองค์หลวงปู่ทิมค่ะ นี่นะคะ อี พี ที่เก้าสิบเก้านะคะเดี๋ยวพี่ท่านใดปิดไปแล้วจะสงสัยว่าอ้าวองค์นี้ปิดไปแล้ว นี่ได้มาใหม่นะคะพี่ได้มาใหม่นะจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปนะคะเป็นสมอ่าเป็นขุนแผนมีตะกรุดเยอะๆแบบนี้ค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาข้างหลังเป็นอย่างนี้จ้ะนี่ตะกรุดเยอะมากเลยจ้ะพี่อย่างนี้นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ขามีตะกรุดเยอะๆเลยจ้ะสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมเช่นกันค่ะพี่ขาข้างหน้านะแปะทองนะคะมีตะกรุดข้างหลังมีตะกรุดสี่ดอกพี่เน้นย้ำกันนั้นมาเลยข้างหลังมีตะกรุดสี่ดอก อี พี ที่เก้าสิบเก้านะคะพี่ น่าจะเข้าใจทันทีเลยหาพาให้พี่ง่ายมากค่ะพี่ขาขอบคุณค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นนางกวักหลวงพ่อเต๋ค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะเนื้อหาเก่ามากสามร้อยจ้ะพี่สามร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยจ้ะโปรโมชั่นนะคะสามร้อยจ้ะเก่ามากเลยต่อไปนะคะเป็นบุหนังค่ะบุหนังนะคะพี่อยุธยานะ สามร้อยจ้ะพี่สามร้อยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะ จ้ะพี่จ้ะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ นั้นไม่ทราบเลยค่ะว่าที่ไหนนะคะพี่แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าแบบนี้ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาสามร้อยเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยเช่นกันต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อนี้นะจ๊ะพี่นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเลี่ยมค่ะพี่ค่ะเลี่ยมมาแบบนี้เลยข้างหลังไม่มีอะไรนะคะพี่ค่ะเป็นเกลี้ยงๆอย่างเงี้ยจ้ะพี่เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้สามร้อยจ้ะพี่ค่ะพี่ค่ะต่อไปเป็นขุนแผนนะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆค่ะพี่ไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ค่ะเป็นขุนแผนค่ะไม่ทราบที่เก่าๆแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะ อี พี นี้ อี พี ที่เก้าสิบเก้านะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นของเรายังมีนะคะพี่รอสักครู่นะเดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งให้เลยเมื่อกี้ผิดพลาดไปนะคะพี่พอดี พระหลวงพ่อกลวยเอ้ยหลวงปู่ทิมงั้นไม่ใช่ราคาสามร้อยแม่ค้าตั้งผิดที่ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นพระเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะเลี่ยมน้ำเงินนะคะพี่ขาเปิดหลังนะไม่ทราบเกจิค่ะสามร้อยบาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เลี่ยมกันน้ำมาสีน้ำตาลเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะที่ทราบเพราะมีชื่อบอกนะคะต้องอภัยพี่ๆด้วยนะแม่ค้าไม่ได้มีความรู้หรอกจ้ะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้ะ เดี๋ยวพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่ พระโปรโมชั่นนะ เดี๋ยวแม่ค้าดูก่อน เดี๋ยวจะผิดพลาดอีก ค่ะพี่ขาพระโปรโมชั่นหมดลงแล้วนะคะพี่ขาพระโปรโมชั่นหมดลงแล้วจ้ะพี่มาเริ่มที่องค์แรกก่อนนะคะพี่เป็นพระมีราคาหน่อยจ้ะอ่าค่ะเป็นหลวงปู่ทิมนั่งขาโต๊ะนะคะพี่เนื้อแบบเงินยวงนะคะลักษณะเนื้อจะเป็นเงินยวงนะคะพี่นั่งขาโต๊ะนะหกร้อยบาทค่ะโปรโมชั่นแบบนี้นะคะหกร้อยองค์ละหกร้อยซื้อจับคู่เหลือองค์ละห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน นะคะพี่ซื้อคู่กันเป็นเหลือ หนึ่งพัน บาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋ากิ่งนะคะหน้ามีหนุมานเชิญธงนะคะพี่ด้านข้างค่ะด้านหลังองค์พระค่ะหลวงพ่อกวยชุติทโลนะคะพี่หกร้อยบาทมีเสียงกิ่งนะคะพี่ยันข้างหลังเป็นยันตุ๊กตาใต้ฐานหลวงพ่อยันตุ๊กตาค่ะหกร้อยบาทค่ะโปรโมชั่นนะคะพี่ซื้อจับคู่เหลือองค์ละห้าร้อยเน้นนะคะโปรโมชั่นคือหมายความว่าพี่ซื้อจับคู่นะคะจะเหลือองค์ละห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อหล่ำค่ะเหรียญพ่อหล่ำนะคะพี่ค่ะจ้ะหกร้อยบาทเช่นกันค่ะหลวงพ่อหล่ำนะคะหกร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญเหรียญนี้ค่ะเหรียญนี้ค่ะเหรียญเมื่อกี้ที่แม่ค้าพูดผิดนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทค่ะเนื้อหาสวยงามนะคะปีหนึ่งแปดนะคะค่ะถ้าเป็นพระที่คัดขึ้นมามีราคาหน่อยแพงหน่อยก็จะราคาหกร้อยนะคะพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะหลวงปู่ทิมนะจ๊ะต่อไปเป็นชินราชค่ะพี่ขาห่วงเชื่อมจ้ะพี่จ้ะห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋านี่ปีเจ็ดหนึ่งนะคะจ้ะพี่ชินราชนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะจับคู่ได้นะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปเป็นหลวงปู่แหวนจ้ะหลวงปู่แหวนนะคะพี่ไปเร็วหน่อยต้องขออภัยนะคะค่ะหลวงปู่แหวนนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะหกร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทวดองค์ลอยค่ะองค์นี้องค์ขนาดของคอนะคะพี่พิมพ์นี้ขนาดของคอค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทใต้ฐานหลวงพ่อเป็นแบบนี้นะจ๊ะหกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ามเหสวนจ้าไม่ทราบเกจิท่านใดนะคะพี่ขาเป็นเนื้อแบบนี้เลยแม่ค้าไม่ทราบที่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญ <coughs> ต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะคะค่ะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะด้านข้างแบบนี้ค่ะด้านหน้าอีกทีนะคะด้านข้างอีกข้างนึงค่ะค่ะหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทแล้วจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่อ่านี่ค่ะหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองค่ะอันนี้เป็นทองแดงนะคะพี่ขาเป็นเหรียญทองแดงนะด้านหลังเป็นอย่างนี้จ้ะวัดโพธิ์ไทรทองนะคะพี่ขาค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญนี้ก็สวยงามนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทนะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาลงทองมาแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบสำนักนะคะพี่นั่งแท่นมาแบบนี้สูงๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่อุดชันนรงค์นะคะพี่อุดชันนรงค์นะหกร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ยิ้มจ้ะปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะอืมอย่างนี้นะคะเนื้อหาแบบนี้เลยจ้ะพี่เนี่ยมาเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทแล้วนะจ๊ะพี่จ้าต่อไปนี่จ้า นี่จ้ะ หลวงพ่อลี่จ้ะถ้าแม่ค้าจำผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ต้องขออภัยด้วย เป็นแบบนี้ค่ะเลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะสำหรับหลวงพ่อลี่นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ค่ะ มาชมนี่ก่อนเลยค่ะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะคะพี่นี่ค่ะปิดตาอ่าหลวงพ่อกล้วยค่ะยันตารางอย่างนี้นะคะพี่ปีสองหนึ่งนะ ค่ะเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะไม่ทราบที่ค่ะองค์นี้ไม่ทราบที่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ค่ะ ที่ที่ระลึกค่ะ วัดบางกระเบาค่ะ เดี๋ยวดูค่ะหลวงพ่อจ่าจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อจ่านะคะเป็นเหรียญกลมนะคะอันปากก้านะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเก้าห้านะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ อ่าเป็นโสธรค่ะหลวงพ่อโสธรค่ะ นี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่โสธรนะ จ้ะเก่ามากเลยเนื้อลมดำแบบนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาท ค่ะพี่ขาต่อไปเป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่แม่ค้าไม่ทราบที่จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะตะกรุดแบบนี้ค่ะได้มาแบบนี้เลย เป็นสองห่วงเนี่ยค่ะขึ้นคอได้เลยนะคะต้องขออภัยนะคะพี่ไม่ทราบที่เลยของที่ไหนอะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เก้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบที่นะคะพี่เก้าร้อยบาท จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่ อ่านี่ค่ะ หลวงปู่ศรีค่ะวัดอ่างศิลานะคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะหลวงปู่ศรีนะคะพี่ ค่ะข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ วอวอวอหรืออะไรเนี่ยจ้ะพี่สักอย่างหนึ่งนะพี่เนาะ เดี๋ยวจ้ะหลวงปู่ศรีจ้ะพี่ จ้ะ เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะรูปหล่อหลวงปู่ศรีนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะพี่มี number นะคะเป็นเลขสองแบบนี้จ้ะ เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะ เขาเรียกอะไรอะพี่เป็นกระไหลทองนะเป็นพ่อปู่ฤาษีลิงดำ นี่ค่ะ พ่อปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่ ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า เป็นสองเป็นพระสององค์คู่กันนะคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าจำผิดต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะนี่ค่ะมาเป็นคู่กันอย่างเงี้ยเข็มกัดอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะ เข็มกัดแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอดูหน่อยนะ เนี่ยค่ะพี่ ใช่หรือเปล่าถ้าถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ถ้าแม่ค้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่ขาถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะบอกแม่ค้าหน่อยก็ได้ค่ะนะคะขอความรู้ค่ะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ติดได้เลยนะคะติดเป็นเข็มกัดสวยงามมากค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทจ้ะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ จ้าพี่ตอนนี้จ้านี่เลยของสวยของงามเลยพี่ท่านใดรออยู่ เสือนะจ๊ะพี่จ๋าเสือจิ๋วของเราจ้ะนี่ก้นกลมกิ๊กเลยเสือจิ๋วนะคะพี่เนื้อหาสวยงามมากนะคะจิ๋วๆอย่างนี้นะคะ สวยมากค่ะพี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่สำหรับเสือจิ๋วองค์นี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ชมแพะ หลวงพ่ออ่ำนะคะพี่เป็นเขาควายเผือกนะคะใสๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ เช่นกันค่ะจับกระเช้ามาเรียบร้อยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาท จ้าพี่มาพร้อมนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้า อ่าหนุมานอ่าเขาเรียกอะไรราหูจ้ะกะลาหลวงพ่อน้อยแกะราหูนะคะเป็นฉลุมีจานครบสูตรเลยนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ้าพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะต่อไปนะคะพี่แหวนจ้ะแหวน แหวนเนื้อออกเนื้อเงินนะจ๊ะพี่ใกล้เคียงเนื้อเงินนะแต่แม่ค้าไม่ทราบว่าเงินหรือเปล่านะพี่มาแบบนี้นะพี่นะ นี่จ้ะแหวนหลวงปู่ดูนะคะพี่ชมให้ดีชมให้ชอบเลยแหวนหลวงปู่ดูนะคะ อ่าไซส์ห้าสิบหกค่ะห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดใส่ได้ค่ะ ใหญ่กว่ามือแม่ค้าใส่ได้นะคะพี่ค่ะสวยนะคะพี่สวยมากเลยเนี่ย นี่ฝากพี่ท่านใดชอบนะใส่ได้เลยนี่แม่ค้านิ้วประมาณห้าสิบสี่ค่ะแต่นี่ยังเหลือเยอะเลยค่ะนะคะเหลือเยอะมากเลยนะคะพี่ใส่สวยค่ะพี่สวยมากนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะพี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะพี่มีวงเดียวนะคะพี่หมดแล้วหมดเลยนะของไม่ได้มาบ่อยๆนะคะพี่ขานี่หลวงปู่ดูนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ท่านใดชอบแล้วนะโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า จ้ะพี่จ๋ายังไม่หมดยังไม่หมดนี่ฝากหน่อยจ้าฝากหน่อยจ้านี่จ้ะพี่ จิตรดาจ้ะพี่รุ่นนี้มีใบนะพี่ดูก่อนรุ่นนี้มีใบมาเรียบร้อยเลย จ้ะพี่รุ่นนี้มีใบมาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่สวยๆแบบนี้นะ แม่ค้าไม่กล้าแกะออกมาให้นะจ๊ะกลัวพระชำรุดจ้ะแน่นมากเลย มีใบมาด้วยนะจ๊ะพี่มีใบมาแบบนี้นะต้องขออภัยพี่ชมใบก่อนอย่างนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่สำหรับจิตรดาองค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่มีใบมาชัดเจนแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบทักหาแม่ค้าได้เลย หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋าจ้าพี่ยังไม่หมดนะยังเหลือมีดงาหนึ่งเล่ม และเหลือนี่จ้ะ นี่จ้ะ หลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาปีสองแปดจ้ะพี่จ๋าสองแปดหรือสองสี่ขอดูหน่อย ขอแม่ค้าเข้ากล้องหน่อยตาไม่ดีแหละพี่ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ สองแปดจ้ะพี่สองแปดนะน่าจะสองแปดนะ สวยมากจ้ะพี่นี่มาแบบนี้เลยมายกกล่องแบบนี้กล่องสีเหลืองสวยงามแบบนี้เลย อ่ะพี่เดี๋ยวแกะให้ชมองค์เหรียญ ยังแน่นๆอยู่เลยจ้ะพี่จ๋าแน่นปึ๊กเลยนี่เขาเก็บอย่างดีพี่ดูสิ ดูความสวยงามนะถึงกล่องจะเก่าตามกาลเวลานะพี่แต่องค์พระยังสวยมากหลวงพ่อพรหมนะคะพี่พระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่นี่ แบบนี้เลยจ้ะพี่สวยชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะพี่สวยมากเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้าหลวงปู่ดูนะจ๊ะพี่ จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันค่ะพี่มาพร้อมกล่องนะคะ พร้อมกล่อง หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่รออีกแป๊บหนึ่งชมนี่มีด อ่า หลวงพ่อเดิม นี่เป็นงาตัดอย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่แตกลายงาแบบนี้เลยพี่ชมดูงาใกล้ๆ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลย นี่มีแหนบด้วยนะคะพี่แหนบสำหรับเหน็บเสื้อเราได้นะแหนบเป็นเงินนะคะพี่ของมีคมต้องทำเบาๆจ้ะพี่จ๋านี่ แบบนี้จ้ะ สวยค่ะพี่จานครบสูตรหลวงพ่อเดิมเลยนี่จ้ะพี่สวยมากเลยแม่ค้ามาให้ วัดให้ชมนะคะพี่ท่านใดฝั่งเล่มใหญ่ไว้รอหน่อยตัวใบมีดนะคะพี่อยู่ที่สามนิ้ว รวมทั้งฝักด้วยอยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่หานี่ค่ะ รวมทั้งฝักนี้อยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่สวยจ้ะพี่สวยจริงๆพี่ชมดูได้เลยนี่สวยจริงๆจ้ะพี่นี่ แหนบเงินนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะจานชัดเจนแบบนี้เลย ค่ะพี่ขาสวยๆแบบนี้นะ สองพันห้าร้อย จ้ะ สองพันห้าร้อย สำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่เก้าสิบเก้านะคะค่ะฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะพี่ เอ่อร้านนั้นนะคะคนติดตามยังน้อยนะคะพี่ขา ฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามนะคะพี่รู้สึกว่าฟังแล้วชอบนะถูกใจฟังแล้วชอบเลย ชอบถูกอกถูกใจกดแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่กดกระดิ่งไว้ค่ะพี่กดติดตามไว้ค่ะพี่ถ้าไม่ชอบแนะนำง่ายๆพี่เลื่อนผ่านนะคะพี่ขาค่ะเนาะพี่เนาะเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคนที่ชอบสำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ว่ากันค่ะเลื่อนผ่านเนาะพี่เนาะจ้ะร้านนั้นเป็นร้านเล็กๆค่ะพี่ขาอาศัยขายของเท่านั้นนะคะพี่ไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยชอบก็บอกว่าชอบรู้ก็บอกว่ารู้ไม่รู้เราก็บอกไม่รู้จริงๆค่ะพี่ขาไม่ได้มีอะไรเลยนะคะพี่แล้วก็ส่งของนะคะแจ้งพี่ๆนะนัดไปกรุงเทพหลายวันจะส่งของอีกทีวันอังคารนะคะพี่จะแจ้งสลิปให้นะคะพี่ขาไม่ต้องกังวลไม่ว่าซื้อเงินสดหรือเก็บเงินปลายทางนะคะแม่ค้าคนนี้ดูแลเหมือนเดิมจ้ะพี่ฝากพี่กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะพี่สำหรับ อี พี ที่เก้าสิบเก้านะคะกราบขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้นัทนะคะสวัสดีค่ะ